สำหรับวิธีเข้า Facebook Ad Manager ที่ง่ายที่สุดนะครับ คือหน้าตาหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะ ดังนั้นเนี่ยผมบอกวิธีที่มันจะไม่มีเปลี่ยนแปลงไปเลยก็แล้วกัน ก็คือพิมพ์ URL เข้าไปในเบราว์เซอร์เราเลยดีกว่านะครับ ที่ด้านบนเนี่ยพิมพ์เข้าไปว่าอย่างนี้นะครับ facebook.com/admanager นะครับ เนี่ยพิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะ โอเค เนี่ยมันก็จะมาหน้านี้นะครับ ทีนี้พอดีว่าของผมเนี่ยมันมีหลาย Account มากๆนะ และหลาย Account ก็โดนแบนอยู่ <laughs> ที่แบบทำมาแบบ 6 7 8 ปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี Account หลาย Account เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็จะมีอันเดียวเนี่ยแหละ เพราะว่ามันจะเป็นอันที่มันแถมมาเวลาที่เราสมัคร Facebook ส่วนตัวนะครับ ทีนี้ถามว่าอันอื่นๆเนี่ยผมมีได้ยังไงนะ คือมันสร้างมาจากที่อื่นนะครับ เป็นลูกค้าเขาสร้างบ้างนะครับ หรือว่าผมใช้ตัว Business Manager ซึ่งผมแยกเป็นอีก episode อีกซีรีส์หนึ่งเลยนะ ใครสนใจก็ไปดูเรื่องนั้นได้นะ ก็คือใช้ Business Manager สร้างตัว Ad Account หรือบัญชีโฆษณา ก็คือ Ad Manager อย่างเงี้ยขึ้นมาเพิ่มเติม แล้วก็ให้สิทธิ์ พวกบัญชีหรือว่า Account เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวของผม นะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าจาก Facebook ส่วนตัวผมได้หลายบัญชีนั่นเอง อันนี้ก็คือ เหตุผลนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยก็ถ้าเกิดกดเข้ามาเนี่ยบางคนก็จะพบว่า เอ้ยทำไมของเราเนี่ย มีขึ้นคำว่า business ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็หมายความว่าจริงๆ คุณน่าจะเคยทำโฆษณามาบ้างละ เพราะว่าไอ้ตัว business.facebook.com เนี่ยถ้า มันพาเรามาที่นี่แทนที่จะเป็นสิ่งที่เราพิมพ์เนี่ยนะครับ นั่นแปลว่า ตัวเนี้ย เราได้สมัคร สิ่งที่เรียกว่า Facebook Business Manager เอาไว้ หรือว่าตัวจัดการธุรกิจเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลอะไร เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเรื่อง Facebook Business Manager เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาวมากนะ ก็ถ้าใครอยากฟังก็เดี๋ยวไปฟัง อีกซีรีส์หนึ่งละกันในคอร์สนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คลิปไปทั้งหมดแหละหลังจากเราเรียนจบคอร์สกันนะครับ